สวัสดีครับ เรามารีวิว ลำโพง JBL อีกทั้ง 2 รุ่นนะครับ เป็นลำโพงพกพาขนาดเล็ก วันนี้เราก็มีมา 2 ตัวด้วยกันเป็นตระกูล Go นะครับ อันนี้ได้มาประมาณ 600 กว่าบาทลด 60% นะครับ อันนี้ได้มาประมาณ 700 กว่าบาท ลด 50% ครับ อันนี้เป็นรุ่นนี่นะครับ ตัวนี้ JBL Go Plus ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยังกันน้ำไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวแบบเหลี่ยมๆเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น JBL Go 2 นะครับ ตัวนี้จะกันน้ำได้แล้ว แล้วก็ตัวจะมนๆหน่อย ตามขอบอะไรจะโค้งๆหน่อยไม่เหลี่ยมมากนะครับ ก็มาเริ่มดูที่ตัว JBL Go Plus กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ JBL Go Plus สินค้าของแท้ต้องมีโลโก้มหาจักรอยู่ตรงนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีไอ้กล่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี สายงี่เง่างี่เง่าอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มี คู่มือ โค้งๆอยู่อันหนึ่งนะครับ มันก็จะโอบอุ้มสายไว้ให้กล่อง ไม่มีอะไร แค่นี้เลย สาย 3.5 รู้สึกจะไม่ได้แถมมา ไอ้สายนั่นคือสาย Micro USB นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นบลูทูธ 4.1 อยู่นะครับ ตัวนี้ JBL Go Plus มาดูตัวกันเลยแล้วกัน ออกยากจังวะ กลิ่นก็จะเหม็นไหม้เล็กน้อยนะครับ เนื่องจาก เครื่องจักรนะครับ นี่นะครับ JBL Go Plus ก็จะเป็น ทรงแบบนี้นะครับ เหลี่ยมเลย ผมชอบทรงนี้มากกว่ารุ่น Go 2 อีกนะครับ Go 2 ข้างบนก็จะมีปุ่มเปิด อยู่ด้านซ้าย ปุ่มบลูทูธ ถัดมาก็เป็นปุ่มลบ ปุ่มบวก นั่นคือเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม Play ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นที่ร้อยสายคล้องนะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ก็มีปุ่มไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ที่เสียบที่ชาร์จไมโคร USB แล้วก็ เสียบสาย AUX นะครับ AUX 3.5 ข้างหลังก็โลโก้ JBL ครับตัวเบิ่มเลยนะครับ อันนี้ยังเป็นแบบเลเซอร์ยิงเลเซอร์สกรีนลงไปอยู่นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง สวยงามนะครับรุ่นนี้ Go Plus ก็จะตัวใหญ่กว่า Go 2 เล็กน้อยนะครับ นี่เวลาเปิดก็เสียงก็จะเป็นแบบอย่างนี้อยู่นะครับ เสียงค้นหาบลูทูธก็จะอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ต่อไปเราไปดูรุ่น Go 2 กันนะครับ ลำโพง2รุ่นนี้ก็เสียงก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ รายละเอียดจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มันเป็นลำโพง3วัตต์เหมือนกันนะครับ ขนาด driver ก็น่าจะประมาณ40มิลลิเมตรมั้งครับถ้าจำไม่ผิด แงะก่อน แงะยังไงวะ ทำไมมันแงะไม่ออกวะ ก็นี่ก็ลองแกะมาเล่นบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ามัน ก็ลืมการแงะเล็กน้อย นี่นะครับ กล่องก็ไม่เหมือนกันนะครับ กล่องข้างนอกก็จะเป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ ชอบกล่องแบบรุ่นพัด โกพัดมากกว่าว่ะ มันดูแบบ ดูดีกว่านะครับ นี่ดูยังไงก็ไม่รู้ ลำโพงข้างในก็ไม่ได้ห่ออะไรมานะครับ ดูกล่องไอ้ตรงนี้ดีกว่า แม่งยัดกันมาอย่างกับปลากระป๋อง แน่นเหลือเกิน นี่ดูครับ ดู ม้วนกันมาเป็นข้าวหลามหนองมนเลยครับตอนนี้ นี่ แล้วก็จะมีสายสุดงี่เง่าอยู่ข้างในหนึ่งเส้นเหมือนเดิมนะครับ สายไมโคร USB แต่อันนี้เป็นแบบแบนๆแล้ว นี่ คู่มือแม่งม้วนมาอย่างนี้เลย ใครมันคานไปไหนวะน่ะ ไปไหนวะก้อย ก้อย ไปไหน
กินอ่ะกินคิมมาหรือกินแฟก่อนกัน
เออว่ะ มันอันนี้แล้วอ่ะ ทำม่าเลยก็ได้มั้งแล้วค่อยกินแฟ ก็ ยัดกลับเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมหรือเปล่าวะ ทำไมมันเก็บยากจัง เก็บเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะเสียเวลาตรงเก็บของนี่แหละนะครับ ก็คลิปสดๆ ไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่ เอาละ ก็ สำหรับ JBL Go 2 ก็จะมีความแตกต่างก็คือ นี่นะครับขนาดมันก็จะเล็กกว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่า เสียงก็เท่าเดิมนะครับ ขนาดประมาณนี้ อันนี้ Go 1นี่ Go 1 พัด Go พัดอะไรครับมันจะเป็นทรงคล้ายๆ Go 1นะครับ ทรงเหลี่ยมแบบเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแบบเหลี่ยมเรือหายเลยครับ เหลี่ยมมากๆครับนี่อย่างนี้อันนี้ก็จะมนๆข้างหน้าก็จะโป่งๆหน่อยๆข้างหลังก็จะเป็นแบบ ยิงลายลงไปเลยนะครับเป็นแบบ JBL อย่างนี้เลย นี่ให้ดูความ นี่ครับ Go 2 ข้างบนก็ปุ่มเหมือนกันหมดเลยครับ ปุ่มเปิดบลูทูธ กล้องไม่โฟกัส ลบบวก แล้วก็ปุ่มเล่นนะครับ ข้างๆนี่ตัดออกไปแล้วครับเสียใจมากที่ร้อยไม่ใช่ที่ร้อย โอ้ยที่ห้อยสายคล้อง ที่ร้อยกับที่ห้อยจะมาปนกันซะแล้ว ที่ร้อยสายคล้องนะครับข้างล่างก็มีไอ จุดหันษาอยู่4จุดนะครับซึ่งเอาไว้วางอย่างนี้มันจะได้ไม่ขยื่นนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นนี่เดี๋ยววันหลังจะมาลองเอาจุ่มน้ำให้ดูนะครับสุดยอดมาก แงะออกมานะครับเป็น ไมโคร USB แล้วก็แจ็ค 3.5 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดพังนี่ใครรับผิดชอบครับเนี่ยจะจุ่มน้ำโชว์ แต่ไม่น่าพังหรอก อันนี้ก็เปิดเครื่องแบบนี้ เหมือนเดิม บลูทูธโหมดไม่ใช่ละ เสียงเปิดเครื่องก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับไม่ได้เป็นแบบ Go Plus เมื่อกี้นะครับ ก็เวลาหาบลูทูธมันก็จะ เนี่ยครับมันก็จะเสียงนี้ นี่คือเสียงหาบลูทูธ ใครที่เคยใช้ JBL อยู่แล้วก็คงรู้ดีนะครับ โอเค ก็สำหรับไม่มีอะไรนะครับ ความต่างของเสียงเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ คลิปหนึ่งสัก10 นาทีไม่เกินนี้ก็โอเค ราคานะครับถ้าหาได้รอช่วงลดราคาของ Lazada นะครับมันจะอยู่ประมาณ700 800อะไรประมาณนี้ครับGo Plus คือซื้อแม่งมาทั้ง2ตัวครับคุ้ม ก็โอเคนะครับ แต่ไอ้400อย่าไปซื้อนะครับของปลอมนะครับ400กว่าบาทอย่างเงี้ย ดูร้านดีๆนะครับขายของปลอมเยอะมากทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่ามีรีวิวเยอะจะซื้อแล้วมันจะได้ของแท้มันไม่เกี่ยวนะครับบางทีหลายๆคนก็ซื้อไปเขาก็ไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้รีวิว JBL Go Plus แล้วก็ JBL Go 2 นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย